สวัสดีครับ นักศึกษา นี่เป็นวิชากฎหมายธุรกิจนะครับ ของวิทยาลัยชุมชนอุทัยธานี ในชั้นปวส การบัญชีภาคพิเศษนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันไปถึงในเรื่องของ รูปแบบของสัญญาในหมวดของนิติกรรมสัญญา ทีนี้ เราจะมาเรียนในเรื่องของรูปแบบของ กฎหมายว่าด้วยทรัพย์ ซึ่งกฎหมายธุรกิจเราทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่การจะทำสัญญาหรือจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่ มักจะมีทรัพย์มาเกี่ยวข้องด้วย นะครับ ทรัพย์ที่ว่านั้นคืออะไร เราจะต้องมาทำความเข้าใจกับ คำว่าทรัพย์ ในบทบัญญัติของกฎหมายกันก่อน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา137นะครับเขาบอกว่าทรัพย์ หมายความว่า วัตถุมีรูปร่าง ทุกสิ่งนะครับ วัตถุมีรูปร่าง รีโมททีวี โทรศัพท์ที่ใช้เรียนกันอยู่ โน้ตบุ๊กพวกนี้มีรูปร่างจับต้องได้ นั่นคือทรัพย์ครับ ตามกฎหมาย ตามมาตรา137แต่มันจะมีอีกคำหนึ่งครับนักศึกษา คำว่าทรัพย์สิน ในมาตรา138นะครับเขาบอกว่าทรัพย์สินหมายความรวมถึงทั้งทรัพย์ และวัตถุไม่มีรูปร่าง ซึ่งอาจมีราคาและอาจถือเอาได้ ย้ำนะครับ ทั้งทรัพย์และวัตถุไม่มีรูปร่างซึ่งอาจมีราคาและอาจถือเอาได้ แยกกัน นักศึกษาเรียนกฎหมายนักศึกษาต้องแยกคำว่าและกับหรือให้ถูกต้องและคือ ทั้งสองอย่างหรือคืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ นะครับทรัพย์สินหมายความรวมทั้งทรัพย์ทรัพย์คืออะไรทรัพย์ตามมาตรา137ก็คือวัตถุมีรูปร่างไง และวัตถุไม่มีรูปร่างก็ถือเป็นทรัพย์สินด้วยเพราะฉะนั้นในคำว่าทรัพย์สินจะเป็นได้ทั้งวัตถุมีรูปร่างและวัตถุไม่มีรูปร่าง อะไรล่ะคือวัตถุไม่มีรูปร่างซึ่งอาจมีราคาและอาจถือเอาได้ คำว่าอาจมีราคาก็หมายถึงว่ามันสามารถตีมีมูลค่าที่เราสามารถซื้อได้ครับแล้วก็ถือเอาได้คือการเป็นเจ้าของของมันการครอบครองของมัน อะไรคือวัตถุไม่มีรูปร่างบ้าง นักศึกษาหลายๆคนอาจจะยังแบบ ไม่เข้าใจนะครับ ผมจะเปิดให้ดู อาจถือเอาได้ เมื่อสักครู่บอกว่ามีราคาใช่ไหม คือกำหนดเป็น มีราคาได้และอาจถือเอาได้ อาจถือเอาได้หมายถึง สามารถที่จะถือเอาเป็นของตนได้ หวงกันเป็นของตน แม้จะไม่ได้อยู่ในมือก็ตาม เช่น กระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าเป็นวัตถุมีรูปร่างไหม เราจับต้องได้หรือเปล่า วัตถุมีรูปร่างเนี่ย เขาบอกว่าคำพิพากษาฎีกาที่ 1659/2513 คำพิพากษาฎีกาคือ คดีที่ศาลเคยพิพากษาตัดสินมาแล้ว เขาก็จะเอาเรื่องนั้นนะครับมาเป็น บรรทัดฐาน นะครับ ผู้ขอใช้ไฟฟ้าเป็นผู้ครอบครองไฟฟ้า ช่วงต่อจากหม้อวัดไฟ ไปยังบ้าน อันนั้นน่ะ เป็นเจ้าของเห็นไหม เขาบอกผู้ขอใช้ไฟก็คือสมมุติเราเนี่ย เป็นเจ้าของบ้านเราใช้ไฟ เป็นผู้ครอบครองไฟฟ้าก็หมายถึงเราสามารถถือเอาหรือหวงกันเป็นของตนได้ จากไหนล่ะไฟฟ้าจากไฟฟ้าผลิตเข้ามาตามเสาไฟฟ้าเหรอเขาบอกว่าช่วงต่อจาก หม้อวัดไฟหรือมิเตอร์ไปยังบ้าน มันหมายถึงเราเป็นเจ้าของไฟก็ตั้งแต่เมื่อออกจากมิเตอร์ออกมานั่นเอง นั่นคือทรัพย์สิน ถ้าใคร เอา ไฟเราไปใช้ที่ออกมาจากมิเตอร์เราแล้วอ่ะแล้วเอาไปใช้ที่บ้านตัวเองอย่างนั้นเขาก็ผิดฐานลักทรัพย์ไง เราสามารถเรียกเก็บเงินได้ไงเขาทำละเมิดกับเราไงในกฎหมายแพ่งลักทรัพย์เป็นกฎหมายอาญา เพราะว่าไฟฟ้าที่หลังจากมิเตอร์นั้นแล้วเราถือว่าเป็นผู้ครอบครองแล้ว อาจมีราคาและอาจถือเอาได้ วัตถุมีรูปร่างหรือไม่มีรูปร่างจะเป็นทรัพย์และทรัพย์สินได้ ก็ต่อเมื่ออาจมีราคาและอาจถือเอาได้ เห็นไหมครับอาจารย์พยายามย้ำให้สาจำไว้ เพื่อให้ขึ้นใจ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปก็ไม่ถือว่าเป็นทรัพย์ หรือทรัพย์สิน ข้อสังเกตร่างกายของมนุษย์ถ้ารวมอยู่ในส่วนของร่างกายไม่ใช่ทรัพย์สินเช่นหัวใจตับปอด เล็บ ไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรา แต่ถ้าขาดออกหรือหลุดออกมาแล้วอาจเป็นทรัพย์ได้ใช่เช่น เล็บ อย่างเงี้ยเล็บมือเราอย่างเงี้ย โอ้ใครจะเอาเส้นเล็บเอาเส้นผมไปขายมีไงครับ ของพระไง นั่นกลายเป็นทรัพย์สินแล้วไง เส้นผมของคนดังอย่างเงี้ยเราเก็บเส้นผมไว้อย่างเงี้ย ถ้ามีราคาซื้อขายกันได้มันก็เป็นทรัพย์สินไง อาจถือเอาได้ไง กรณีสิทธิต่างๆนั้นแม้จะไม่มีรูปร่างแต่หากมีราคาและอาจถือเอาได้ ศาลฎีกาก็เคยพิพากษาว่าเป็นทรัพย์สินเช่น หุ้นในบริษัทไหมเราจับต้องไม่ได้แต่มันคือสิทธิของเราที่เราจะได้เงิน สิทธิตามสัญญาจะซื้อจะขาย สิทธิตามสัญญาเช่าซื้อพวกนี้สิทธิของเราที่เราเช่าอยู่เราอาจจะเอาไปให้คนอื่นเช่าต่ออย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเรา สิทธิในการทำเหมืองแร่ ตามประธานบัตร กรณีเครื่องหมายการค้าศาลฎีกาวินิจฉัยว่าเครื่องหมายการค้าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาอย่างหนึ่งไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ไม่มีรูปร่างไม่อาจยึดถือครอบครองได้อย่างทรัพย์สินทั่วไปตามมาตราหนึ่งเป็นข้อยกเว้นนะ อันนี้แถมมาให้ฟังกันไป จุดประสงค์ของอาจารย์คือให้นักศึกษาพยายามแยกออกครับว่าอะไรคือทรัพย์ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอะไรคือทรัพย์เนี่ย ประเภทของทรัพย์ ก็จะเอาถูกแบ่งออก อย่างเห็นได้ก็คือประมาณ5ประเภท 1 อสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์คืออะไร คือทรัพย์ที่ เอาตามความเข้าใจง่ายๆนะ นักศึกษาอยากสังเกตข้อสังเกตมันคือทรัพย์ที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกไปไหนได้ เช่นที่ดิน บ้านอย่างเงี้ย ต้นไม้ยืนต้นที่มันมีรากอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเป็นอสังหาริมทรัพย์ ที่มันอยู่ในดินนะถ้าไม้ขุดล้อมนี่ไม่ใช่ละ ประเภทที่สองสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์ก็คืออะไรที่มันตรงข้ามกับอสังหาครับ วัตถุ ที่มันสามารถเคลื่อนย้ายได้ โยกย้ายได้อย่างเช่น รถยนต์ เป็นสังหาริมทรัพย์โทรศัพท์ เป็นสังหาริมทรัพย์ ทีวี เป็นสังหาริมทรัพย์ ยังมีประเภทหนึ่งคือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ ไอ้สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเนี่ย จริงๆต้องแยกออกมาอีกข้อหนึ่งเลย มันก็คือสัตว์พาหนะ ช้างม้าวัวควายลาล่อ ล่อคืออะไร ล่อคือ สัตว์ชนิดหนึ่งที่เกิดการผสมพันธุ์ระหว่าง ม้ากับลา เลยเป็นล่อ ทรัพย์แบ่งได้ทรัพย์แบ่งไม่ได้และทรัพย์นอกพาณิชย์ เดี๋ยวไปเรียนรู้กัน นะครับ พยายามจะเลื่อน นี่ อสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์เมื่อสักครู่ได้อธิบายไปแล้ว สังหาริมทรัพย์หมายความว่าที่ดินหรือทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดินมีลักษณะเป็นการถาวรเห็นไหม เคลื่อนย้ายไม่ได้ยกย้ายไม่ได้หรือประกอบเป็นอันเดียวกับที่ดินนั้น และหมายความรวมถึงทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับที่ดินหรือทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดิน หรือ ประกอบเป็นอันเดียวกับที่ดินนั้นด้วย อะไรที่มันอยู่ในนั้นน่ะเป็นการถาวรน่ะ ถือว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์โรงรถอ่ะโรงจอดรถ เป็นไหม นักศึกษาคิดสิโรงจอดรถที่มันอยู่ในที่ดินของเรา เป็น ถือว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ ถ้าเต็นท์ล่ะ เต็นท์ตามงานบวชงานแต่งเต็นท์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราเอามาทำโรงจอดรถอย่างเงี้ย ถือเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ เต็นท์ใหญ่ๆนั้นนะครับถือเป็นสังหาริมทรัพย์นะ สังหาริมทรัพย์ก็หมายถึงทรัพย์สินอื่นนอกจากอสังหาริมทรัพย์และหมายความรวมถึงสิทธิอันเกี่ยวกับทรัพย์สินนั้นด้วยนะครับ อสังหาริมทรัพย์ประกอบไปด้วยทรัพย์สิน4ประเภทคือ1ที่ดิน แน่ๆเลย ทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดินที่เป็นลักษณะเป็นการถาวรบ้านโรงจอดรถ อย่างเงี้ย ทรัพย์ที่ประกอบเป็นอันเดียวอันกับที่ดิน ต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยต้นมะขามอายุ20ปี30ปีแล้วโยกย้ายไม่ได้แน่ๆเนี่ยประกอบเป็นอันเดียวกับที่ดินอย่างเงี้ยใช่ นะครับถนนเนี่ย ถ้าบ้านเราทำถนนคอนกรีตเข้ามาเนี่ย ถือว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ ทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับที่ดินหรือทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดินหรือประกอบอันเดียวอันกับที่ดิน อันนี้ตามความหมายเลย นะครับอะไรก็ได้ที่เป็นทรัพย์เกี่ยวกับที่ดินเนี่ย ใช่นะครับอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นที่ดินต้องมีเจ้าของกรรมสิทธิ์เสมอแต่สังหาริมทรัพย์อาจไม่มีเจ้าของก็ได้ นะทรัพยสิทธิ์บางอย่างได้แก่สิทธิอาศัยสิทธิเก็บกินภาระจำยอมสิทธิเหนือพื้นดินและภาระติดพันในอสังหาริมทรัพย์มีได้เฉพาะในอสังหาริมทรัพย์เท่านั้น ส่วนในสังหาริมทรัพย์ไม่มีสิทธิดังกล่าว ค่อยๆเรียนรู้ไปครับไม่เข้าใจไม่เป็นไร นะ ผมจริงๆก็ไม่อยากจะสอนจะคัดมาสอนที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นแต่ไม่รู้ก็ไม่ได้ก็เลยฟังซะหน่อย นะครับจดได้ต้องจดนะ ระยะเวลาในการครอบครองปรปักษ์ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์มีเวลา10ปีแต่ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์มีเวลาครอบครองปรปักษ์5ปีเท่านั้น คืออะไรครอบครองปรปักษ์ คือการที่เราเป็นเจ้าของที่นั่นนั่นแหละสมมุติว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ที่ดินใครก็ไม่รู้ตรงเนี้ย เราก็ไปทำเพิงอยู่ที่นั่นแล้วก็บอกว่าเราเป็นเจ้าของที่นี่ใช้ประโยชน์ที่นี่นอนอยู่ที่นี่มา10 ปีแล้ว เราก็ไปร้องขอต่อศาลครับในการครอบครองปรปักษ์โดยไม่ต้องซื้อขายเลยนะ เราได้สิทธิตรงนั้นเลย10 ปีอยู่ครบ10 ปีเราได้เป็นเจ้าของนั้นทันทีแต่ถ้าเกิดเป็นสังหาริมทรัพย์ก็5 ปี การทำนิติกรรมเกี่ยวกับการโอนหรือก่อตั้งสิทธิ์ต่างๆในอสังหาริมทรัพย์ โดยปกติต้องทำตามแบบที่กฎหมายกำหนด หรือไม่งั้นก็เป็นโมฆะไม่สมบูรณ์หรือไม่บริบูรณ์ อันนี้ตามมาตรา456นะครับเขาบอกว่าอสังหาริมทรัพย์ ต้องดำเนินการจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ฉะนั้นการซื้อขายที่ดินที่มีใบเนี่ยนะ ถ้านักศึกษา ไม่ไปจดทะเบียนไม่ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ถือว่าเป็นโมฆะ ไม่ถือว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นั้น นะครับ ต้องไปที่ที่ดินนะไปทำต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วทำเป็นหนังสือด้วย แต่ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ปกติไม่ได้มีกำหนดแบบไว้ยกเว้นกรณีสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษก็ช้างม้าวัวควายลาล่อ ที่กำหนดให้ต้องทำตามแบบ แดนกรรมสิทธิ์มีได้เฉพาะในอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นสังหาริมทรัพย์ไม่มีแดนกรรมสิทธิ์ เขตนะครับ สิทธิของคนต่างด้าวในการเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์มีข้อจำกัดแต่ในสังหาริมทรัพย์โดยปกติไม่มีข้อจำกัด คือในประเทศไทยมีกฎหมายอยู่ว่าห้ามต่างชาติ เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินในประเทศไทย ไม่งั้นเดี๋ยวคนไทยไม่มีที่อยู่ นะครับนักศึกษามารู้จักคำว่าทรัพย์แบ่งได้แล้วก็ทรัพย์แบ่งไม่ได้กันบ้าง นี่ ทรัพย์แบ่งได้กับทรัพย์แบ่ง ขอเลื่อนหน่อย แวบเอาละ ทรัพย์แบ่งได้หมายความว่าทรัพย์อันแยกออกจากกันเป็นส่วนๆได้ถนัดชัดแจ้งแต่ละส่วนได้รูปบริบูรณ์ลำพังตัว ทรัพย์แบ่งไม่ได้คือทรัพย์อันแยกออกจากกันไม่ได้ถ้าแยกไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถ เป็นทรัพย์นั้น ง่ายๆเลยครับที่เหลือนักศึกษาไปอ่านเอานะทรัพย์แบ่งได้ทรัพย์แบ่งไม่ได้อาจารย์จะให้เทคนิคก็คือว่า ทรัพย์แบ่งได้ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดมันถูกแบ่งออกมาแล้วมันยังมีค่ามันยังใช้ได้อยู่ในลักษณะแบบเดิม นั่นคือทรัพย์แบ่งได้ เช่นเงิน แต่ไม่ใช่ว่าการฉีกเงินนะไม่ใช่ธนบัตรแบงค์ร้อยแล้วเราฉีกครึ่งแล้วคนละ50อย่างนี้ไม่ได้นะแต่เงินหมายถึงว่า เราได้เงินมา100เรามาแบ่งกันคนละ50มันยังมีค่าอยู่ไหม ก็มีค่าทั้งหมด2อันก็100เหมือนกัน ข้าวสารอย่างเงี้ย ข้าวสารเราได้มา2 โล แบ่งกันคนละโลคนละโลเนี่ยก็เป็นทรัพย์แบ่งได้มีลักษณะเป็นข้าวสารเหมือนเดิม ส่วนทรัพย์แบ่งไม่ได้แบ่งไม่ได้โดยสภาพ และกฎหมายบัญญัติว่าแบ่งไม่ได้อย่างเช่น โทรศัพท์มือถือ1เครื่อง เรามาแบ่งกันคนละครึ่งมันแบ่งยังไงอะ แบ่งไปมันก็ไม่ใช่โทรศัพท์ มันก็กลายเป็นของเก่าไง แต่เงินเนี่ยเราแบ่งมันก็ยังเป็นเงินถูกต้องไหม ข้าวสารแบ่งมันก็เป็นข้าวสารเนี่ย รถอย่างเงี้ย เราแบ่งครึ่งคันอย่างเงี้ย มันก็ไม่เป็นรถไง เพราะฉะนั้นรถก็กลายเป็นทรัพย์แบ่งไม่ได้ นักศึกษาพอเข้าใจนะทรัพย์แบ่งได้และทรัพย์แบ่งไม่ได้ นะครับ ทรัพย์นอกพาณิชย์ คือทรัพย์ที่ไม่สามารถถือเอาได้ และทรัพย์ที่โอนแก่กันได้ไม่ได้โดยชอบด้วยกฎหมายคือทรัพย์ที่โอนไม่ได้และกฎหมายไม่ให้โอน ที่ดินสปก.อย่างเงี้ยเขาติดห้ามโอนให้คนอื่นยกเว้นตกเป็นมรดก การไปโอนไปก็เป็นทรัพย์นอกพาณิชย์ ที่ดินสาธารณะเงี้ย เราไม่สามารถครอบครองที่ดินสาธารณะได้ ถนนอย่างเงี้ยถนนหน้าบ้านเราเนี่ยเป็นทางสาธารณะ อยู่ดีเราจะไปซื้อถนนอย่างเงี้ยมันก็ทำไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็นทรัพย์นอกพาณิชย์ นะ อีกเรื่องส่วนควบ ส่วนควบของทรัพย์ นักศึกษาต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ทรัพย์ชนิดหนึ่งเนี่ย มันจะมีทั้งหมด 3-4 ประเภทที่อยู่ภายใน ทรัพย์ประธาน ส่วนควบ อุปกรณ์และดอกผล จดไว้นะครับทรัพย์ประธานส่วนควบอุปกรณ์และดอกผลทรัพย์ประธานคือ ทรัพย์หลักอะที่มันเป็นทรัพย์อะ มันจะประกอบไปด้วยส่วนควบอยู่ข้างในและมีอุปกรณ์อยู่ข้างใน แล้วมันก็จะมีดอกผล ขึ้นมาให้เราได้อีก นะครับส่วนควบของทรัพย์คือส่วนซึ่งโดยสภาพแห่งทรัพย์หรือโดยจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่นเป็นสาระสำคัญในความเป็นอยู่ของทรัพย์นั้นไม่อาจแยกออกจากกัน นอกจากจะทำลายทำให้บุบสลายหรือทำให้ทรัพย์นั้นเปลี่ยนแปลงรูปทรงหรือสภาพไป องค์ประกอบของส่วนควบนะครับต้องมีอยู่2ลักษณะคือโดยสภาพของตัวทรัพย์เองหรือโดยจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่นว่าไอ้อะไรมันคือส่วนควบวะ ทรัพย์ที่มารวมกันนั้นไม่อาจแยกออกจากกันได้นอกจากจะทำลายหรือทำให้บุบสลายนั้นไปคือส่วนควบทุกอย่างมารวมกันจึงกลายเป็นทรัพย์ประธานครับ ยกตัวอย่างเช่น ล้อรถ เป็นส่วนควบของรถยนต์ ฉะนั้นเนี่ยทรัพย์ประธานจำไว้ว่าถ้าทรัพย์ประธานขาดสิ่งส่วนควบไปลักษณะของทรัพย์ประธานจะไม่เป็นทรัพย์ จะใช้การไม่ได้ รถยนต์ไม่มีล้อเรียกรถหรือเปล่า ล้อรถยนต์จึงเป็นส่วนควบไง ต้นมะม่วงที่อยู่ในที่ดินก็ถือว่าเป็นส่วนควบของที่ดิน อย่างเงี้ยนะครับ สรุปเรื่องกรรมสิทธิ์ในส่วนควบเนี่ยนะครับก็คือว่าส่วนควบเนี่ยเอาหลักๆเลยคือนักศึกษา ถ้ามีเวลาจดก็จดไปตรงเนี้ย นะครับ ส่วนควบมัน ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ถ้าแยกเสร็จแล้วเนี่ยทรัพย์ก็จะไม่เป็นทรัพย์ ทรัพย์ประธานก็จะไม่มีฐานะเป็นทรัพย์นะครับ ขอผ่านนะเรื่องนี้ ผมได้อธิบายแบบย่อๆ ให้สาพอ เข้าใจไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ มา เมื่อกี้เรื่องส่วนควบตอนนี้เป็นเรื่องของอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์หมายความว่าสังหาริมทรัพย์ซึ่งโดยปกตินิยมเฉพาะถิ่นหรือโดยเจตนาชัดแจ้งของเจ้าของ ทรัพย์ที่เป็นประธานเป็นของใช้ประจำอยู่กับทรัพย์ที่เป็นประธานเป็นอาจินเพื่อประโยชน์แก่การจัดดูแลใช้สอยหรือรักษาทรัพย์ที่เป็นประธาน และเจ้าของทรัพย์ได้นำมาสู่ทรัพย์ที่เป็นประธานโดยการนำมาติดต่อหรือปรับเข้าไว้หรือทำโดยประการอื่นใดฐานะ ของใช้ประกอบกับทรัพย์ที่เป็นประธานนั้นเอาง่ายๆครับ อ่านแล้วงง อุปกรณ์คือ ส่วนประกอบส่วนเสริม ของทรัพย์ประธานทรัพย์ประธานจะมีอุปกรณ์ก็ได้หรือไม่มี ก็ได้ ต่างกับส่วนควบ เช่น แอร์รถยนต์เป็นทรัพย์อุปกรณ์ของรถยนต์เป็นอุปกรณ์ของรถยนต์ เพราะอะไร รถยนต์ไม่มีแอร์วิ่งได้ไหม วิ่งได้แต่รถยนต์ไม่มีล้อวิ่งได้ไหมใช้งานไม่ได้ ฉะนั้นล้อจึงเป็นส่วนควบแอร์จึงเป็นอุปกรณ์ไง พวงมาลัยรถยนต์อย่างเงี้ยไม่ใช่พวงมาลัยที่ไหว้แม่ยานางนะพวงมาลัยขับ เป็นอะไร เป็นอุปกรณ์หรือเป็นส่วนควบ พวงมาลัยรถยนต์เป็นส่วนควบเพราะถ้าไม่มีพวงมาลัย นักศึกษาจะขับรถยังไง มันก็ก่อให้เกิดวิ่งไม่ได้ แต่ถ้าเครื่องเสียงรถยนต์น่ะ ไม่ฟังเพลงก็ไม่ตายหรอกมั้งรถยนต์ก็วิ่งได้ใช้งานได้เพราะรถยนต์วัตถุประสงค์มันคือการ เป็นการใช้พาหนะ เป็นพาหนะใช้ในการเดินทางไม่ได้ใช้ในการฟังเพลง เห็นไหม เนี่ยข้อแตกต่าง จำไว้สั้นๆว่า ทรัพย์ประธาน ต้องง้อส่วนควบ แยกออกจากกันไม่ได้แต่อุปกรณ์จะมีได้ หรือไม่มีก็ได้ นะ เอาละสัปดาห์นี้ คร่าวๆใช้เวลาประมาณ 22-23 นาที ถ้าเร็วไปนักศึกษาจดไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังดูนะครับผมพยายามจะ สอน เพราะยังเหลืออีกหลายเรื่องเลยครับ นักศึกษาจดไว้นะ จำเป็นจะต้องใช้เดี๋ยวยังมีเรื่องของดอกผลอีก นะครับแล้วก็เรื่องของการจดทะเบียนอะไรต่างๆนานาในเรื่องของทรัพย์ มีหลายเรื่องเลยทรัพย์หนี้ นะครับ กู้ยืมค้ำประกันจำนองจำนำซื้อขาย แรงงานจ้างทำของ พยายามจะสอนให้จบให้ครบนะครับนักศึกษาสำหรับสัปดาห์นี้เราเพียงพอกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับ